เสียงกระซิบจากป่าไผ่ สะพานแห่งความเข้าใจ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับกลับสู่เสียงกระซิบจากป่าไผ่อีกครั้งค่ะ ในวันนี้เราจะพาคุณเดินทางไปยังหมู่บ้านเล็กๆ ที่ถูกแบ่งแยกด้วยลำธารสายใหญ่ แต่เชื่อมโยงกันด้วยสะพานไม้เก่าแก่ ที่นั่นมีหญิงชราผู้หนึ่ง นามว่าอาจารย์ซิน ผู้ซึ่งใช้ชีวิตเรียบง่าย สอนสั่งผู้คนให้รู้จักสร้างสะพานในหัวใจ เพื่อเชื่อมโยงความเข้าใจระหว่างกัน เรื่องราวของอาจารย์ซิน จะเผยให้เห็นถึงปัญญาของการสร้างความเข้าใจและการให้อภัย ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสุขสงบในชีวิตปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความแตกต่างและความขัดแย้งค่ะ บทที่ 1 กำแพงที่สร้างขึ้นในใจ ในหมู่บ้านที่อาจารย์ซินพำนักอยู่ มีสองครอบครัวที่เคยเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทกันมาก คือตระกูลหลินและตระกูลหวัง แต่แล้ววันหนึ่ง ด้วยความเข้าใจผิดเล็กๆ น้อยๆ ที่บานปลาย กลายเป็นความบาดหมางที่ฝังลึก พวกเขาสร้างกำแพงแห่งความโกรธและความไม่พอใจในใจตนเอง จนไม่ยอมพูดคุยกันอีกเลย แม้จะอยู่หมู่บ้านเดียวกันก็ตาม วันหนึ่ง ชายหนุ่มจากตระกูลหลิน นามว่าหลินเฟิง เดินเข้ามาหาอาจารย์ซินด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ท่านอาจารย์ หลินเฟิงกล่าว ข้ารู้สึกว่าจิตใจของข้าเต็มไปด้วยความโกรธและความไม่สบายใจเมื่อคิดถึงตระกูลหวัง ทำไมความขัดแย้งถึงได้กัดกินจิตใจของข้าถึงเพียงนี้ขอรับ อาจารย์ซินชี้ไปยังลำธารที่คั่นกลางหมู่บ้าน หลินเฟิงเอ๋ย เจ้าเห็นลำธารนั่นไหม หลินเฟิงพยักหน้า ลำธารไม่ได้แบ่งแยกผู้คน หากไม่มีกำแพงในใจที่ขวางกั้น อาจารย์ซินกล่าวต่อ ความขัดแย้งก็เช่นกัน มันไม่ได้เกิดจากความแตกต่างภายนอกเสมอไป แต่มักเกิดจากกำแพงที่เราสร้างขึ้นในใจ เราเองต่างหาก กำแพงแห่งความไม่เข้าใจ ความยึดติดในอดีต และความไม่ยอมให้อภัย หากเราปล่อยให้กำแพงเหล่านี้สูงขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะตัดขาดจากผู้อื่น ไม่สามารถมองเห็นความดีงามในตัวผู้เขาได้เลย และความทุกข์ก็จะเกาะกุมใจของเราไปตลอด หลินเฟิงครุ่นคิด เขารู้สึกได้ถึงกำแพงที่เขาสร้างขึ้นในใจมาตลอดหลายปี บทที่ 2 สะพานแห่งการรับฟัง อาจารย์ซินได้สอนหลินเฟิงให้รู้จักการนั่งสมาธิ และการฝึกที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆ ด้วยใจที่เป็นกลาง เขาแนะนำให้เขาใช้เวลาอยู่ใกล้สะพานไม้เก่าแก่ และสังเกตผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา วันหนึ่ง อาจารย์ซินเดินมาที่สะพานกับหลินเฟิง และเห็นหญิงสาวจากตระกูลหวัง นามว่าหวังลี่กำลังเดินผ่านสะพานไปพอดี หวังลี่เองก็มีใบหน้าหม่นหมองไม่ต่างจากหลินเฟิง หลินเฟิงเอ๋ย อาจารย์ซินกล่าว เจ้าเห็นหวังลี่ไหม หลินเฟิงพยักหน้าแต่ก็หลบสายตา สะพานนี้ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อการเดินข้ามเท่านั้น แต่มันสร้างขึ้นเพื่อให้เราได้หยุดพักและมองย้อนกลับไป อาจารย์ซินอธิบาย การสร้างความเข้าใจก็เช่นกัน ก่อนที่เราจะพูด เราต้องเรียนรู้ที่จะฟัง ฟังอย่างแท้จริง การฟังไม่ได้หมายถึงแค่ได้ยินเสียง แต่คือการเปิดใจรับฟังเรื่องราวและมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างตั้งใจโดยไม่ตัดสิน การฟังอย่างเปิดใจ คือการสร้างสะพานแห่งการรับฟัง ที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามกำแพงในใจ และมองเห็นอีกฝ่ายในมุมที่แตกต่างออกไป หลินเฟิงรู้สึกละอายใจ เขามักแต่เอาแต่คิดถึงความโกรธของตัวเอง โดยไม่เคยแม้แต่จะพยายามทำความเข้าใจความรู้สึกของหวังลี่เลย บทที่ 3 การปลดปล่อยด้วยการให้อภัย หลินเฟิงเริ่มฝึกการฟังอย่างตั้งใจ และพยายามมองหาโอกาสที่จะพูดคุยกับหวังลี่อย่างเปิดใจ เขารู้สึกว่ากำแพงในใจของเขากำลังค่อยๆพังทลายลง วันหนึ่ง หลินเฟิงและหวังลี่มีโอกาสได้พูดคุยกันอย่างเปิดใจ พวกเขาเล่าถึงความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้น และความรู้สึกที่แต่ละฝ่ายแบกรับมาตลอดหลายปี น้ำตาแห่งความเข้าใจได้ไหลรินออกมาจากดวงตาของทั้งสองคน หลังจากนั้น หลินเฟิงกลับมาหาอาจารย์ซินด้วยหัวใจที่เบาสบายอย่างไม่เคยมีมาก่อน ท่านอาจารย์ หลินเฟิงกล่าว ข้าได้พูดคุยกับหวังลี่แล้ว และเราก็ได้เข้าใจกัน ข้ารู้สึกเหมือนมีภาระหนักอึ้งหลุดออกจากใจ อาจารย์ซินยิ้ม นั่นแหละคือพลังของการให้อภัยหลินเฟิงเอ๋ย การให้อภัยไม่ใช่การลืมความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น แต่มันคือการเลือกที่จะไม่ให้ความเจ็บปวดนั้นมีอำนาจเหนือเราอีกต่อไป มันคือการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากโซ่ตรวนแห่งความโกรธ ความแค้น และความขุ่นเคือง การให้อภัยไม่ได้ทำเพื่ออีกฝ่ายเท่านั้น แต่ทำเพื่อตัวเราเองเป็นอันดับแรก เมื่อเราให้อภัย เราจะปลดปล่อยพลังงานที่ถูกกักเก็บไว้กับความทุกข์ ให้กลับมาเป็นพลังงานแห่งความสุขและความสงบ และเราจะสามารถก้าวต่อไปในชีวิตได้อย่างเบาสบายใจ บทที่ 4 สะพานแห่งความสุข หลินเฟิงและหวังลี่ได้กลับมาเป็นมิตรกันอีกครั้ง และความสัมพันธ์ของพวกเขาก็แน่นแฟ้นขึ้นกว่าเดิม พวกเขานำเรื่องราวของตนไปบอกเล่าให้คนในหมู่บ้านฟัง เพื่อเป็นบทเรียนให้แก่ผู้อื่น ในวันสุดท้ายก่อนที่หลินเฟิงจะเดินทางกลับไปทำงานในเมือง อาจารย์ซินพาเขาไปที่สะพานไม้เก่าแก่อีกครั้ง หลินเฟิงเอ๋ย เจ้าเห็นไหม สะพานนี้ไม่ได้เชื่อมโยงแค่สองฝั่งลำธาร แต่มันยังเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากันด้วย ชีวิตของเราก็เช่นกัน เมื่อเราเรียนรู้ที่จะสร้างสะพานแห่งความเข้าใจและให้อภัย เราก็จะสามารถเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าพวกเขาจะมีความแตกต่างจากเรามากมายเพียงใดก็ตาม ความสุขกาย สุขใจ คือการที่เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความแตกต่างหลากหลายได้อย่างสงบสุข ไม่มีความขัดแย้งใด ๆ ที่จะสามารถทำลายความสงบในใจเราได้ หากเรามีหัวใจที่เปิดกว้างและพร้อมที่จะให้อภัย บทส่งท้าย การเยียวยาด้วยหัวใจ หลินเฟิงโค้นคำนับอาจารย์ซินด้วยความซาบซึ้ง เขาได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าจากอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยปัญญาผู้นี้ เขาเดินทางกลับไปยังเมืองด้วยหัวใจที่เบิกบานและจิตใจที่สงบลงอย่างเห็นได้ชัด เขาไม่ได้ละทิ้งภาระหน้าที่ แต่เขานำเอาปรัชญาของอาจารย์ซินมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต และการสร้างความสัมพันธ์ เขาเริ่มที่จะรื้อกำแพงในใจ ปล่อยวางความโกรธและความไม่พอใจในอดีต สร้างสะพานแห่งการรับฟัง เปิดใจฟังผู้อื่นอย่างแท้จริงและไม่ตัดสิน ปลดปล่อยด้วยการให้อภัย ให้โอกาสทั้งตัวเองและผู้อื่นได้ตั้งต้นใหม่ เชื่อมโยงด้วยความเข้าใจ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีบนพื้นฐานของความเห็นอกเห็นใจ ชีวิตของหลินเฟิงไม่ได้ปราศจากความท้าทาย แต่เขามีเครื่องมือที่จะรับมือกับมันได้อย่างสงบและมีสติ เขาสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนรอบข้าง ลดความเข้าใจผิด และที่สำคัญที่สุด เขาสามารถพบกับความสุขกาย สุขใจที่แท้จริงได้ ท่ามกลางความวุ่นวายของโลกปัจจุบัน หวังว่าเรื่องราวของอาจารย์ซินในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้สร้างสะพานในหัวใจ และค้นพบความสุขที่เกิดจากการเยียวยาด้วยความเข้าใจและการให้อภัยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของเสียงกระซิบจากป่าไผ่ สวัสดีค่ะ